สวัสดีครับ AIS Play ขอต้อนรับทุกท่านครับเข้าสู่การถ่ายทอดสดการแข่งขันไทยลีก BYD Dolphin League 3 โซนใต้ครับวันนี้นี่แฟนบอลนรายูไนเต็ดครับโอ้มากันเยอะเลยทีเดียวครับเดี๋ยวเรามาดูรายชื่อนรายูไนเต็ดครับโอ้วันนี้นี่จากซ้ายครับ มีหมายเลข 4 ธนาวุฒิกฤษสุคนครับส่วนฝั่งผู้เล่นของสมุยยูไนเต็ดครับนี่ครับ77 สัตวัฒน์ครับ 96 ชนาธิปไกรนราครับ ผู้ตัดสินให้สัญญาณครับเริ่มเกมในครึ่งเวลาแรกครับ
กับสัญญาณมาครับขอเสียงปรบมือให้กับนักกีฬาทั้งสองทีม
เป็นทางด้านของอาลีอู ตรงกลางเป็นนรายูไนเต็ดบิสรูออกมาทางด้านซ้ายที่ทาคุยะ ให้มาตรงกลางมีช่องแล้วลูกนี้เปโดขวาโอ้โห ว้า นี่มาดูภาพช้าครับเปโดปั่นด้วยขวาโอ้โห ผู้ตัดสินให้สัญญาณเปิดซ้ายบอลย้อยมาโอ้โห อาดือนันโอ้โห ซุปเปอร์สครับ เปิดด้วยซ้ายยอดมาโอ้โห ยิงถือว่าสวยแล้วแต่ทาคุยะ นี่เปิดย้อยๆมาแล้วก็โอ้โห วิ่งเข้ามาโคครับสมนึกแก้วพร นี่ครับ ขึ้นหลังกลับมาอาลีอูแหวกมา2เข้า3ลูกนี้ซ้ายเปิดมายังติดรักพงครับโอ้โห ยังได้ที่โทมัสลูแวนขวาโอ้โห คำคานออกไปครับ นี่ครับ อับดุลฟารุตบอกให้กำแพงนี่ชิดหน่อยครับ โอ้โห จะเป็นอาลีอูหรือจะเป็นมิก้า และเป็นมิก้าปั่นลูกนี้โอ้โห เซฟไว้ได้ครับ อับดุลฟารุต ยังไม่พ้นขีดอันตรายธนพัฒน์เปิดมา 45 องศาติดทาคุยะแล้วก็ทิ้งมาข้างหน้า โอ้โหทิ้งมาก็ ภาพช้ามิก้าครับปั่นด้วยขวาและเป็นอับดุลฟารุตครับเซฟไว้ได้ครับโอ้โห ทิ้งยาวมาซ้าย ขึ้นมาได้ครับภูมิพัฒน์ เก็บบอลกันต่อครับ ลูกนี้โอ้โหบอลหลุดมาเข้าซ้ายแล้วยิงโอ้โหลูคัสมาซาโร่ ยังดีที่อับดุลฟารุตเห็นครับ โทมัสโอซูลูแวนเข้าขวาล็อกเข้าซ้ายแล้วลูกนี้เปิดมาโอ้โห ไม่โดนครับ ช้าครับล็อกเข้าซ้ายแล้วก็ใช้ศีรษะนี่เลยครับโอ้โหถวายชีวิตครับลูกนี้ครับภูมิพัฒน์สราพิสิทธิ์พัฒน์ครับ เปิดมาตรงกลางแล้วก็กรอสซี่โมงมาที่เปโด บอลทะลักมายังได้แล้วมาดู ลูกนี้เดียวๆแล้วก็โอ้โห ยังได้แล้วก็กรอสซี่ยิงลูกนี้เรียบร้อยครับ ขึ้นนำแล้วครับชาวบ้านครับ นาทีที่ 68 ครับ โอ้โห กระหึ่มสนามเลยทีเดียวนี่ท่าดีใจของลูคัสโกซี่ครับ ประตูที่ 4 ของเจ้าตัวไปแล้วครับ นี่ครับ โอ้โห นี่ครับภาพช้าครับจังหวะนี้ไม่ดีแต่ยังได้ซ้ายครับโอ้โห เสียบเสาสองสวยงามครับ นี่ครับภาพช้าครับ บอลมันล้นมาเข้าซ้ายโอ้โห มาแล้วครับมิก้าชูนวลศรี ตรงกลางโอ้โหพลิกไม่ได้ครับอมรศิลป์ แล้วก็เทอรี่ตักมาแล้วได้มงด้วยลูกนี้โอ้โห อับดุลฟารุตครับ ทุ่มมาแล้วก็พุทธศิลป์ครับ เป่านกหวีดยาวเป็นนั้นว่าเจ้าบ้านครับ ก็และพิฆาตนรายูไนเต็ด เอาชนะสมุยยูไนเต็ดไปด้วยสกอร์1-0ในนาทีที่ 68 จากคนนี้ครับ ลูคัส กรอสซี่ครับ ประตูโทนประตูเดียวของเกมในวันนี้ครับ ทำให้เก็บ 3 คะแนนสำคัญครับนรายูไนเต็ดครับ